สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ในวันนี้ขออนุญาตแถลงข่าว กรณี มีเฟซบุ๊กของ ผู้ใช้นามว่า อนุสรณ์สิริชาติ ได้ เขียน พาดพิงถึงท่านเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ว่าต่อสายตรงถึงพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคเลขาธิการนายก ที่มีคำสั่งระงับจ่ายงบกลางปี 2566 จำนวน 590,000 ล้านบาทให้แต่ละกระทรวง พร้อมลั่นวาจาเล่นกันแบบนี้ใช่ไหม ไม่ต้องการมิตรอีกแล้วใช่ไหม ใกล้เลือกตั้งเก็บทุกบาทกวาดทุกเม็ด ข่าวดังกล่าวนี้เป็นข่าวเท็จ นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ ไม่เคยโทรศัพท์ ไปหานายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค ไม่เคยโทรศัพท์ไปหานายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค ไม่เคยคิด ที่จะโทร และไม่ได้โทรหานายพีระพันธุ์แต่ประการใด เพราะฉะนั้นข่าวดังกล่าว จึงเป็นข่าวเท็จอย่างสิ้นเชิง และ อยากจะกราบเรียนถามท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ซึ่งมีอำนาจในการอนุมัติงบกลาง วันละไม่เกิน100 ล้านบาทนั้น ท่านได้ อนุมัติงบกลางในแต่ละวัน วันละไม่เกิน100 ล้านบาท ไปให้กับพี่น้องประชาชนหรือหน่วยราชการใดในประเทศไทย ขอให้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้โปรดแถลงให้กับพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนได้ทราบด้วย เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ ท่านเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ นายเฉลิมชัยศรีอ่อน ขอยืนยันว่า ตามที่มีเฟซบุ๊กนายอนุสรณ์สิริชาติเขียนพาดพิงถึงนั้น ไม่เป็นความจริง แต่ประการใด เพราะไม่เคยโทรไม่เคยคิดที่จะโทรและไม่มีความจำเป็นที่จะโทรศัพท์ถึงนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคขอขอบคุณสวัสดีครับ